ครับวันนี้ครับแชมป์นะฮะพาคุณผู้ชมนะครับมาทึ่งที่สวนอาหารราชาปลาใหญ่ครับอยู่แถวตลิ่งเอียงแห่ตลิ่งชันแห่ถูกแล้วตลิ่งชันครับผมโอ้ใกล้ๆกรุงเทพแค่นี้เองนะครับถ้าพูดถึงเรื่องปลาเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเคยกินปลาใหญ่ขนาดไหนถ้าของผมนะโอ้ปลาที่ผมเคยกินเนี่ยมันคือปลาที่ใหญ่มากไซส์บิ๊กบึ้มครับนั่นคือปลาบึกแม่น้ำโขง50 โลฮะอย่างต่ำ
ปลาตัวใหญ่ที่สุดที่พี่เคยกินตัวแค่ไหนครับ
ถ้าเป็นปลาคังตัวประมาณ80 กว่าเซนได้ครับ
ก็คือปลาเก๋าค่ะ ตัวไซส์ประมาณขนาดนี้ค่ะ
ก็น่าจะ 3-4 กิโลครับ เป็นปลากระพงขาวครับ
20 โล 30 โลที่คุณผู้ชมบอกมาเนี่ยโอ้ยเด็กๆครับเดี๋ยววันนี้ครับแชมป์จะพาไปดูปลาที่มันใหญ่กว่านั้นไซส์ big จริงๆตัวเบิ่มๆจริงๆมันจะเป็นยังไงตามแชมป์มาเลยดีกว่าไป
เอาเร็วเอาขึ้นมาเลยตัวใหญ่อะเร็วๆขึ้นมาเขาดูหน่อยโชว์หน่อย
โอ้ยจะใหญ่สักแค่ไหนกันโอ้ยพี่ป๋องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ป๋องบางตาหรือนายศักดิ์สิทธิวาแจ้งกระจ่างครับนับว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องปลาใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ครับทำอาชีพเป็นพนักงานขนย้ายปลามากว่า 15 ปี เพื่อส่งต่อปลาให้พ่อค้าหรือคนที่ต้องการนำปลาไปเลี้ยงครับไม่ว่าจะเป็นปลาขนาดไหนแต่โดยเฉพาะครับปลาใหญ่ๆนี่พี่ป๋องแกเชี่ยวชาญมากจนได้รับฉายาราชาปลาใหญ่ เรามาดูกันว่าปลาตัวใหญ่ในบ่อของพี่ป๋องที่จะให้เราดูนั้นมีปลาอะไรบ้างและจะใหญ่ขนาดไหนกันครับ
เอาละตอนนี้ผมลงแล้วนะครับ
ครับผมจะอ้อมไปข้างหลังเลยครับอ้อมไปข้างหลังเลย
โอ้ยเหยียบปลา
ภายในบ่อดินของราชาปลาใหญ่ครับก็มีปลามากมายหลากหลายครับและหนึ่งในนั้นก็คือเจ้าปลากระโห้ไทยนะครับน้ำหนักประมาณ20 กิโลครับโอ้โหใครที่เคยโดนเพื่อนล้อว่าหน้าเหมือนปลากระโห้นะครับแหมดูเอาไว้เลยครับหน้าตาของเรานั้นเป็นยังไงครับแหม ล้อเล่นครับคุณผู้ชมส่วนเจ้าตัวนี้ก็นี่ครับ Red Tail Catfish นะครับหรือปลากดอเมซอนหางแดงนะครับแรงดีมากครับขนาดประมาณ20 กิโลกรัมนะครับ
โอ้โห คือน้องหายใจดังมาก เหมือนแบบเหมือนกระทิงอ่ะ
แต่ถ้ายังแปลกไม่พอก็ต้องมาดูปลาที่หน้าเหมือนหมูครับเจ้าปลาหมูลิต้านะครับแหมแห่งรุ่มแม่น้ำสาละวินครับเป็นปลาสายพันธุ์แปลกหายากเป็นปลาที่ไม่มีเกล็ดนิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงามครับแต่ก็แปลกนะครับแหมปลาอะไรหน้าตาดันไปคล้ายหมูครับ และก็ยังมีปลานี่ครับเปคูดำครับที่มีฟันอันแหลมคมคล้ายกับปลาปีรันย่าครับหรือจะเป็นปลาอัลลิเกเตอร์ครับหน้าตาก็จะคล้ายจระเข้ครับแล้วก็ยังมีอีกหลายสายพันธุ์ครับแต่ถ้าจะให้ชมตัวไฮไลท์ของบ่อนี้ก็ต้องเจ้านี่ครับปลาช่อนอเมซอนยักษ์ที่พี่ป๋องก็บอกว่าในบ่อนี้มีมากกว่า30 ตัวและไซส์ใหญ่บิ๊กเบิ้มทั้งนั้นครับ
นี่ครับคุณผู้ชมโอ้โหหนักมากคุณผู้ชม นี่คือปลาช่อนอเมซอนครับโอ้โหตัวใหญ่มากอันนี้คือ4คนนะครับผม
ครับ
แต่ว่ามันหนักมากอันนี้ประมาณกี่กิโลครับพี่
ตัวนี้ตกอยู่ประมาณ70ครับตอนนี้ความยาวอยู่ประมาณเมตร70 กว่าถึง80
สำหรับเจ้าปลาช่อนเมซอนยักษ์หรือปลาอาราไพมานะครับพบในลุ่มแม่น้ำอเมซอนครับซึ่งในต่างประเทศครับปลาชนิดนี้ก็เป็นปลาที่ชาวพื้นเมืองใช้บริโภคกินเป็นอาหารซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติครับแต่คนไทยยังไม่นิยมบริโภคเพราะว่าตัวมันใหญ่เกินปลาที่จะทานกันอยู่ทั่วไปอีกทั้งราคาสูงครับแหมแต่ร้านราชาปลาใหญ่เป็นร้านเดียวในประเทศไทยที่กล้านำปลาช่อนอเมซอนยักษ์มาปรุงเป็นอาหารให้เราได้ชิมกันแหมเป็นไงครับวันนี้ถือเป็นลาภปากของนายแชมป์กันแล้วครับโอ้ยจะได้ชิมปลาสดๆราคาสูงถึงครึ่งแสน
โอ้โห ใหญ่จริงๆครับคุณผู้ชมครับที่เราเห็นในบ่อเมื่อกี้เนี่ยแค่4คนอุ้มแต่อันนี้เนี่ยเมื่อกี้นี่โอ้โหใช้ถึง6คนเดี๋ยวจะหาว่าโม้เดี๋ยวจะหาว่าคุยเฮ้ยเดี๋ยวเรามาวัดกันดีกว่าว่าตัวนี้เนี่ยเขายาวเท่าไหร่
เอาบินโตมายังครับ
ทำไมพี่
ไปวัด
ทำไมพี่
ไปวัด
คนละวัด
อ๋อ
โอ้ นี่ครับคุณผู้ชมครับผมความยาวนะครับของปลาช่อนอเมซอนตัวนี้นะครับ220 เซนติเมตรฮะ ขนาดของปลากับตัวผมเนี่ยเขาใหญ่กว่าผมขนาดไหน สุดแขนครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับเราได้เห็นความใหญ่ความยาวนะฮะของปลาช่อนอเมซอนตัวนี้ไปแล้วฮะ
ครับ ครับ
แต่ที่อยากจะทราบอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือน้ำหนักครับ
น้ำหนักอยู่ที่120 กิโลครับ
120 กิโล
ครับ
แจม2คนอยู่ในนี้พี่ป๋องอย่างนี้เนี่ยกินกี่วันหมดพี่
โอ้โหเป็นเดือน <laughs>
เป็นเดือน ถ้าราคาตัวนี้พี่สงวนราคาอยู่ที่เท่าไหร่พี่
คือถ้าปลาไซส์นี้แล้วสีประมาณนี้นะฮะ
ครับ
ก็คุยกันที่ประมาณ60,000ขึ้น
โอ้คุณผู้ชมครับปลาช่อนอเมซอนที่อยู่ข้างหน้านี้ตัวหนึ่งเกินครึ่งแสนครับคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยลาภปากของผมมากๆเดี๋ยวพี่ป๋องเนี่ยเขาจะจัดเมนูให้แต่ว่าก่อนที่เราจะเอาปลาตัวนี้ไปทำอาหารเนี่ยวิธีแรกเดี๋ยววันนี้พี่ป๋องจะทำให้ดู
ครับ
กว่าจะได้กินไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับมาที่จะจัดการกับเจ้าปลายักษ์ตัวนี้แค่วิธีการจะขอดเกล็ดปลานี่โอ้โหก็แทบจะทำเอาพี่ป๋องหมดแรงครับถึงกับต้องใช้ค้อนนะครับเปิดแถวแรกครับเพื่อขอดเกล็ดที่ใหญ่ขนาดเท่าฝ่ามือครับและก็มีดที่จะใช้แล่ปลานี่ก็สำคัญมากครับต้องใช้มีดญี่ปุ่นที่คมกริบครับแหม ค่อยๆแล่เกล็ดแล้วก็เฉือนไปเรื่อยๆครับซึ่งเนื้อปลาช่อนอเมซอนนี่จะมีสีแดงคล้ายเนื้อหมูครับและจากปลานี้ที่มีน้ำหนักเกือบ150กิโลกรัมเมื่อขอดเกล็ดแล้วแล้วก็โอ้โห เนื้อก็จะเหลือแค่ประมาณครึ่งเดียวครับโอ้ยเพื่อนำมาปรุงเป็นเมนูต่างๆนับเป็นครั้งแรกของนายแชมป์จริงๆครับที่จะได้กินปลาที่ใหญ่ขนาดนี้แม่กินเผื่อทีมงานด้วยนะครับพี่แชมป์
เสร็จแล้วครับเมนูนะครับปลาช่อนอเมซอนยักษ์ครับนี่ที่เมื่อกี้เนี่ยพี่ป๋องเนี่ยเขาแล่สดๆเลย
ครับ
แล้วก็เข้าครัวมารังสรรค์เมนูออกมานะครับผมอยู่ข้างหน้าผม5เมนูด้วยกัน
ใช่ครับ
โอ้โหได้หลากหลายเมนูมากเดี๋ยวให้พี่ป๋องเนี่ยแนะนำเลยว่ามีเมนูอะไรบ้าง
ครับ อันนี้เป็นผัดฉ่าปลาช่อนอเมซอน159
ครับ
บาทครับ
ฮะ159 บาท
ครับ
อันนี้
อันนี้ยำปลาใหญ่
ยำปลาใหญ่
ยำปลาช่อนอเมซอนอันนี้ก็159 บาทครับ
ครับโทษนะพี่ทำมูลนิธิหรือเปล่าราคานี้เหมือน
ต้องการให้ทุกคนเข้าถึงเนื้อรสชาติอร่อยเราต้องการให้คนลองมาชิมอันนี้ ช่อนอเมซอนผัดพริกเกลือ159 บาท
159 บาทอีกแล้ว
อันนี้เป็นปลาช่อนอเมซอนทอดน้ำปลา
ครับ
อันนี้อยู่ที่249 บาทครับ
เฮ้ย
อันนี้ต้มยำอยู่ที่หม้อละ199 บาทครับ
โอ้ โหปลานะครับผมราคาหลักครึ่งแสนแต่พอทำเมนูออกมาราคาหลักร้อยแล้วเป็นแบบร้อยเบาๆแล้วรวมมาทั้งหมดเนี่ย5เมนูที่อยู่หน้าของผมนี้นะครับราคารวมทั้งหมดเนี่ย781 บาทเท่านั้นฮะ คือกินเข้าไปครับอารมณ์เนี่ยเหมือนเนื้อหมูฮะแต่ว่ากลิ่นเนี่ยแล้วก็รสชาติเนี่ยคือเหมือนเนื้อปลาแล้วมันจะมีไขมันของปลาเนี่ยเหมือนกินเนื้อหมูผสมเนื้อปลาแล้วมีเอ็นแก้วเข้าไปด้วย3คำรวมกันครับอยู่ในปลาตัวนี้เฮ้ย อร่อยฮะ
ก็ครั้งแรกนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นเลยว่า คือโอ้โหปลาช่อนอเมซอนมาทำเป็นอาหารเพราะว่าเห็นแต่แบบคนเลี้ยงครับคือตัวใหญ่มากแล้วนี่คือพอได้มาเป็นแบบมาทำเป็นอาหารก็อยากลองดูตื่นเต้นครับ
รสชาติของปลาช่อนอเมซอนนะถ้าไม่บอกนะอาจจะคิดว่าเหมือนพวกเนื้อสัตว์บกที่แบบเรากินหมูหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่คือมันจะมีความเด้ง
คือปกติก็เห็นเป็นปลาสวยงามครับก็เลยรู้สึกว่าพอมาทำอาหารก็รู้สึกว่ามันแปลกนะลองสักนิดนึงก็ยังดีอะไรเงี้ยแต่ก็พอลองแล้วก็ไม่ผิดหวัง
ปลาช่อนอเมซอนก็อร่อยนะคะแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะก็ทานได้ค่ะ อร่อยค่ะ
<laughs> ได้ชื่อว่าสวนอาหารราชาปลาใหญ่แล้วครับก็ใช่ว่าจะมีแต่ปลาช่อนอเมซอนเท่านั้นครับที่จะใหญ่ยักษ์ครับแต่ที่ร้านนี้เขายังมีเมนูปลายักษ์ชนิดอื่นๆอีกมากมายส่วนใหญ่เป็นปลาน้ำจืดของไทยครับที่คัดไซส์ใหญ่เท่านั้นคุณผู้ชมที่ชอบทานอาหารจำพวกปลาต้องมาลองให้ได้นะครับของอร่อยหายากปลาช่อนอเมซอนยักษ์หรือปลาอื่นเขาก็ยักษ์ครับแหมก็ต้องที่นี่เท่านั้นสวนอาหารราชาปลาใหญ่ตลิ่งชันรายการไทยทึ่งรับประกันความทึ่งลงไปถึงในกระเพาะอาหารกันอย่างแน่นอนครับ
โอ้โหพี่ป๋องเด็ดสมคำล่ำลือจริงๆพี่แล้วใครที่อยากจะกินปลาช่อนอเมซอนยักษ์เนี่ยคือยังไงอ่ะคือมันมีทุกวันไหมพี่
คือปลาช่อนอเมซอนยักษ์เนี่ยนะฮะจะบอกก่อนว่ามันไม่ได้มีทุกวันนะฮะคือช่วงที่เรามีก็คือถ้าสมมุติว่าอย่างที่ผมบอกเวลาผมย้ายพ่อแม่พันธุ์แล้วมันน็อกผมก็จะมาแลกก็คืออาจจะมีคือถ้าเกิดว่านั่นก็โทรมาถามทางร้านก่อนเช็คก่อนได้ครับผม
อ่า ครับ เช็คก่อนได้ โอเคครับก็ยังไงถ้าสนใจก็สามารถแวะเวียนเข้ามาได้วันนี้เนี่ยผมขอบคุณพี่ป๋องมากๆครับ
ครับผม
โอ้โหที่วันนี้ผมได้ลงไปจับลงโอ้โหพี่ป๋องให้ความรู้แล้วก็รังสรรค์เมนูสุดอร่อยให้ผมครับสำหรับนะฮะใครที่สนใจนะครับก็สามารถแวะเวียนเข้ามาได้นะครับที่สวนอาหาร
ครับผม ราชาปลาใหญ่
ราชาปลาใหญ่